เอาเลยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปตะลุย map มืดกันนะครับช่วงนี้คือกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะครับรวมทั้งโหมดในเกมด้วยนะครับมีหลายโหมดให้เล่นเลยครับไม่ว่าจะเป็น map มืดแล้วก็โหมด 4v4 โหมดอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับให้เราเล่นเดี๋ยวเราไปลุย map มืดกันครับไปดูซิว่าเราจะเจอตี้เซตใหญ่หรือเปล่าหรือว่าจะเจอตี้ night หรือเปล่านะครับและก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ยแวะพักโฆษณากันสักครู่ครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Arena Breakout บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับและใน map นี้เนี่ยจะมีบอทตัวตลกอยู่นะครับสำหรับบอทตัวตลกเนี่ยจะ drop ไฟฉายให้เราเนี่ยก็อย่าลืมค้นกันดูด้วยนะครับและเพิ่งเข้าเกมมาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีคนครับทุกคน หัวแตกไปซะน่าจะเซตใหญ่น่าดูครับตายง่ายขนาดนี้ไปดูศพกันสิ โอ้โหเซ็ตโคตรใหญ่ครับทุกคนหมวกไม่ใส่เกราะไม่มีจนเกิน และวิ่งมาได้สักพักครับคอกมาเนี่ยกำลังชุมกันเลยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย แล้วเพื่อนลงไปนอนแล้วครับหนึ่งคนเซ็ตใหญ่ปะนี่ แต่มีเสียงด้านหน้าครับไม่รู้ว่าคนหรือบอท เอาเฮ้ยคนนี้ว่ะ เฮ้ยไม่ตายโอ้ยด้านหลังโอ้โหโคตรแรงดีนะที่เข้าแขนแต่ผมจะเอาไอ้ตัวหน้าวะ เรียบร้อยล่วงโอ้โหในนี้กี่ตัววะนี่เพื่อนผมตายหมดละเดี๋ยวฮิวก่อนละกันทุกคนเจ็บเหมือนกันแขนขาดเลย เฮ้ยแล้วข้างหลังมีเสียงมาตัวสไนที่ยิงผมปะนี่ หัวแตกเนี่ยมันอะไรวะนี่ทำไมยิงตายง่ายจังวะแต่ละตัวมันไม่ใส่เกราะกันเหรอวะทุกคน มีเสียงอยู่ละมีอีกเหรอวะเนี่ย อ้าวตัวนี้บอทนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรวะนี่เสียงน่ากลัวจัดเลย เฮ้ยคนเยอะจังวะ แล้วหายไปแล้วครับทุกคนอย่างไวเลยตัวนี้ นี่ไงมีเสียงยิงขึ้นอีกแล้ว อุ้ยใกล้ๆผมก็มีเพื่อนลงไปนอนแล้วครับ อ้าวกระสุนหมดพอดี ลืมใส่ลูก ป่ะทุกคนรีตัวนี่หน่อยพร้อมลุยแล้วครับมาดิจะมากันกี่ตัวพร้อมลุยทุกตัวบอกเลย โอ้เยอะเยอะเยอะหลายตัวไปไม่ไหวไม่ไหว ทุกคนพร้อมละ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
โอ้โห ผมเกือบตายแม่ที่ยิงไปเนี่ยมีแต่หนูทั้งนั้นเลยครับหนูชุกชุนมากเลยแบบนี้รู้สึกว่าจะไม่เจอตี้ใหญ่เลยว่ะ
I'll make it look like I'm losing.
เฮ้ยมีเสียงมาอีกแล้วไม่หมดหรอคนหรือบอทวะทุกคนทำไมมันเยอะจังวะ
And when they finally think you're
โอเคครับจังหวะนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับคนตรงนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ของออกกันเลยดีกว่านะครับเอาที่ดูเนี่ยก็มีแต่เซตบอททั้งนั้นเลยครับเซตบัตรคนจนทั้งนั้นเลยไม่มีของดีเลยครับเดี๋ยวผมจะเก็บเอาพอได้ค่ากระสุนบ้างละกันนะครับ
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that
พวกแกดูเซตมันดิมีแต่เซตบัตรคนจนทั้งนั้นเลยครับไม่รู้จะคุ้มค่ากระสุนหรือเปล่าออกเนี่ยพูดแล้วก็เดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าครับไปดูกันซิว่าผลประกอบการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that
ยิงทั้งหมด6ตัวออกแสนเดียวคุ้มไหมล่ะทุกคนมาทุกคนลุยกันต่ออีกหนึ่งเกมครับมาดูซิว่าเกมนี้เนี่ยจะเจอเซตใหญ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go นี่ไงทุกคนบอทที่ดอกไฟฉายอย่าลืมฟาร์มไปขายกันด้วยนะทุกคนหัวละ2เอ้ยไม่ใช่หัวดิชิ้นละ 20,000 เลยนะ แต่ก็ไม่ drop ทุกตัวเนาะ นี่ไงทุกคนมีไฟฉายด้วยตัวนี้ เฮ้ยมีเสียงเฮ้ยคน เรียบร้อยลงไปนอนวิ่งอย่างกับบอทเลยตัวนี้และเซตอย่างกำเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนมีมือสไนวะแอบส่องอยู่ กระสุนผมไปไหนวะเนี่ยอุ้ยโดนปะวะทุกคน น่าจะไม่โดนครับจังหวะนี้แหละต้องชาร์จแล้วครับลุยเลยครับ let's go
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.
อุ้ยผมเจ็บ ผมเจ็บ
Find a passion, take some action, and with a little time, just
โอ้โหเกือบ ตายทุกคน ยังไม่หมดว่ะทุกคนยังมีตัวนอนอยู่นอนเป็นงูเลยพวกนี้เดี๋ยวผมฮิวก่อนแล้วกันเกือบตายครับทุกคนโคตรเจ็บเลย มาพร้อมแล้วทุกคนน่าจะเหลืออีกประมาณตัว2ตัวนี่แหละนี่ไงมันยังย่องอยู่ครับทุกคน และโดนรั้วไม้ไง เรียบร้อยครับล้มยังไม่หมดครับทุกคนมีอีกชัวร์เลยล้มแบบนี้ว่าแต่มันจะนอนอยู่ที่ไหนวะผมว่าผมโดนแน่เลยอะ ที่ไหนวะโคตรเงียบเลยทุกคน
Then it's your chance to be ruthless.
อะไรดำๆนอนอยู่วะทุกคนกองฟางอะ เอ้าคนนี่หว่าเรียบร้อยลงไปนอนแน่ถ้ามันยิงผมตั้งแต่แรกเนี่ยผมร่วงแน่นอนครับ เจอแต่หนูครับทุกคน ยังไม่เจอเซตใหญ่เลยและมีเสียงบอดยิงอีกแล้วครับน่าจะมีตัวเพิ่มอีกแล้ว นี่ไงกำลังยิงกับบอดนัวเนียเลยครับ เจอแล้วครับเซตหนูตามเคยชัวร์เลยครับทุกคน นี่ไงเหยื่อของเรามาละ โอ้โหโดนเม็ดเดียวทุกคนผมไม่คมเลยว่ะและคือผมยิงโดนตัวด้วยไงประเด็นมันเลยไม่ตาย และตอนนี้ติดปัญหานะครับหายังไงก็ไม่เจอครับทุกคนหนูจริงๆเลยไอ้ตัวนี้และคือเงียบหายไปเลยครับหาไงก็ไม่เจอ โอ้โหตัวนี้บอทครับทุกคนคิดว่าคนผมว่าเราไปเก็บของออกกันเลยดีกว่าครับทุกคนน่าจะไม่เจอแล้วพี่แกเนี่ยก็แอบเนียนซะด้วยนะครับ ยิงเรียกผมแล้วครับกำลังจะไปเก็บของออกเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับน่าจะตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอเซตใหญ่เลยครับเจอแต่หนูฮะและระหว่างนี้เนี่ยก็เก็บของออกกันเลยดีกว่าครับมาดูกันสิว่าผมจะคุ้มค่ากระสุนหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ดูสิครับแต่ละตัวโอ้โหโคตรกำเลยครับแต่ก็ว่าไม่ได้ครับเพราะว่ามูลค่าการเข้าแมปนี้มันถูกครับ แล้วกลับมาเก็บศพเนี่ยเจอปัญหาอีกแล้วครับเก็บศพไม่ได้บักจมดินอีกแล้วครับไม่แก้สักทีเลยตั้งแต่ซีซั่น5ละ <laughs> เกมดีจริงๆโอ้โหและเก็บไม่ได้ครับทุกคนเสียดายว่ะถ้าไม่เก็บรู้สึกว่าจะค้างคาใจยังไงก็ไม่รู้ฮะ โอเคครับผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะบอกว่าศพที่ผมพยายามเก็บเนี่ยในที่สุดก็เก็บได้นะแต่ไม่ได้ตัดลงมาให้ดูเนาะกลัวมันจะนานครับทุกคนจะเบื่อเอาเดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับจะออกเยอะหรือเปล่าแต่ดูจากของที่ได้มาเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ100,000 200,000นี่เลยครับทุกคนไม่แพงก็โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับแมปมืดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับทุกคนก็รักทุกคนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ